ใครเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้กลายเป็นเศษส่วนไม่เป็นให้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมครูฮีม วันนี้ครูฮีมจะมาแนะนำเทคนิคการเปลี่ยนทศนิยมซ้ำให้กลายเป็นเศษส่วน รูปแบบของทศนิยมซ้ำรูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้แหละนักเรียน ก็คือจะมีจุดๆอยู่บนตัวที่ซ้ำนั่นเอง เราต้องการจะเปลี่ยนจากทศนิยมซ้ำตัวนี้ให้กลายเป็นเศษส่วน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเทคนิคและวิธีการอย่างไรบ้าง หลายคนเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมค้นพบว่าโอ้โหทำไมมันยากจังเลย ถ้านักเรียนดูวิธีการของครูเนี่ยนักเรียนจะบอกว่าโอ้โหมันง่ายมากๆ และนักเรียนสามารถเข้าใจได้เลยในทันที นี่คือรูปร่างหน้าตาของทศนิยมซ้ำนะ เราจะมีสูตรนี่สูตรตามนี้เลย เดี๋ยวครูจะค่อยๆอธิบายทีละตัว แต่หัวใจสำคัญของสูตรเนี้ยหัวใจสำคัญก็คือว่าตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม อันนี้คือจุดทศนิยมใช่ไหมเราจะสนใจเฉพาะตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยม มีกี่ตัวเราจะสนใจทั้งหมดเลย เราจะเอาตัวเลขตรงนี้มาใช้ในการเปลี่ยนมาใช้ในการคำนวณให้เป็นเศษส่วน เดี๋ยวเราลองมาดูตัวเศษกันก่อนว่าเราทำยังไง มาดูตัวเศษนะครับ สูตรเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งหมดคืออะไร ทั้งหมดก็คือว่าให้เราเอาตัวเลขหลังจุดทศนิยมทั้งหมดมาเขียนลงไป มีกี่ตัวเขียนลงไปให้หมดเลย นี่นะ ย้ำนะ หลังจุดทศนิยม ลบกับตัวที่ไม่ซ้ำนักเรียนต้องไปดูว่าตัวเลขที่อยู่หลังจุดทศนิยมเนี่ยมีตัวไหนบ้างที่มันไม่ซ้ำนักเรียนก็เขียนลงไป เสร็จสรรพแล้วนะสำหรับตัวเศษ มาดูในส่วนของตัวส่วนกันบ้าง ตัวส่วนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าซ้ำให้ใส่ 9 ถ้าไม่ซ้ำให้ใส่ 0 โอเค เป็นยังไง ไอ้ซ้ำใส่ 9 เนี่ย นักเรียนก็ต้องมาดูอีกว่ามีทศนิยมซ้ำกี่ตัว ถ้ามี 1 ตัว นักเรียนก็ใส่ 9 1 ตัว ถ้ามี 2 ตัว นักเรียนก็ใส่ 9 2 ตัว มีกี่ตัวใส่ 9 ตามจำนวนนั้น แล้วก็ถ้าตัวที่ไม่ซ้ำให้เราใส่ 0 ทำเหมือนกันเลย ไปดูว่ามีตัวที่ไม่ซ้ำกี่ตัว ก็ใส่ 0 ตามจำนวนนั้น ครูเชื่อว่าครูอธิบายยังไงเนี่ยหลายคนบอกว่าไม่เข้าใจครับครู แน่นอนไม่เข้าใจถ้าเราไม่ดูตัวอย่างไม่ดูแบบฝึกหัด การดูแบบฝึกหัดเนี่ยจะช่วยนักเรียนเข้าใจเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอน เดี๋ยวครูมาเริ่มตัวอย่างกันเลย นักเรียนครับ 0.45 ตรงนี้ตัวอะไรซ้ำตัว 5 มันซ้ำใช่ไหมถ้าเราจะพูดให้เป็นทางการเนี่ยเราก็จะบอกว่า 0.4555555 เพราะมันซ้ำ5ไปเรื่อยๆเราจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ให้กลายเป็นเศษส่วน โอเค ขั้นตอนแรกเลยให้นักเรียนเอาตัวเลขทั้งหมดเลยนะหลังจุดทศนิยม นักเรียนจะเห็นว่ามี 4 กับมี 5 นักเรียนเอาตรงนี้มาเขียนแปะเอาไว้ นี่เห็นปะเหมือนกันเลยไหมมี 4 กับมี 5 แล้วก็ลบตัวที่ไม่ซ้ำนักเรียนตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยมีอยู่ 2 ตัวนะ มี 4 กับมี 5 ตัวไหนที่ไม่ซ้ำเลข 4 ตัวเนี้ยมันไม่ซ้ำใช่ไหมนักเรียนเอามาเขียนเอาไว้ 5 ต้องเขียนไหมไม่ต้องเขียนนะ เพราะว่า 5 เนี่ยมันซ้ำเราเขียนเฉพาะ 4 แค่ตัวเดียว ส่วนด้วยอันนี้แหละ เขาบอกว่าซ้ำให้ใส่เลข 9 ไม่ซ้ำให้ใส่เลข 0 นักเรียนครูถามว่ามีซ้ำกี่ตัว มีซ้ำ1ตัวก็คือ 5 ใช่ไหมเอามาใส่เอาไว้ เวลาเราใส่ 9 เราใส่ 9 แค่ตัวเดียว เพราะว่ามันซ้ำแค่ตัวเดียว ไม่ซ้ำก็คือเลข 4ถ้าไม่ซ้ำเราต้องใส่ 0 เอาไว้ นี่ตามนี้เลย เราจะได้เป็น 90 เสร็จเรียบร้อยสำหรับตัวส่วนที่เหลือเป็นการคิดเลข 45 ลบ 4 ได้ 41 โอเคปะแล้วก็ 90 ก็เอามาเขียนเอาไว้ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วได้เป็น 41 ส่วนด้วย 90 เห็นไหมไม่ยากไม่ยากแค่เรารู้เทคนิค ถัดมา 0.63 ซ้ำที่เลข 3 เราใช้หลักการเดิมเลย เอาตัวเลขหลังจุดทศนิยมเนี่ยมาเขียนตัวเลขทั้งหมดเลยนะ เอามาเขียนเราจะได้เป็น 6 กับ 3 ใช่ไหมนี่มันมี 6 กับ 3 เขียนลงไปทั้งหมด ลบด้วยอะไร ตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำมีตัวเดียวเองก็คือเลข 6 เอาเลข 6 มาเขียนแบบนี้ได้แล้วนะ ตัวเศษ ตัวส่วนถ้าซ้ำใส่ 9 ไม่ซ้ำใส่ 0 ซ้ำมีกี่ตัว ซ้ำมีตัวเดียวคือเลข 3 เราใส่ 9 ลงไป 1 ตัวนะครับ ไม่ซ้ำใส่เลข 0 ไม่ซ้ำคือเลข 6 เราใส่ 0 ลงไป 1 ตัว เพราะมีไม่ซ้ำแค่ตัวเดียว เราจะได้เป็น 90 ที่เหลือคิดเลขเหมือนเดิม 63 ลบ 6 เป็น 57 ส่วนด้วย 90 เราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ ใช้สูตรคูณแม่อะไรครับ ใช้สูตรคูณแม่ 3 3 3 9 แล้วก็ใส่ 0 ไปตัวหนึ่ง 3 1 3 เหลือเศษเท่าไหร่ เหลือเศษ 2 3 9 27 ได้ 9 การตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนี่ยครูคิดว่านักเรียนน่าจะทำได้ ไม่น่าจะมีปัญหาเลย ข้อถัดมา 0.5 ซ้ำตรงนี้มันซ้ำเลข 5 โอเค ขั้นตอนแรกเอาตัวเลขทั้งหมดมาเขียนไปแบบนี้นะ นี่ ลบด้วยตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำมีไหมหลังจุดทศนิยมไม่มี ฉะนั้นเราก็ไม่ต้องลบอะไร หรือถ้าอยากจะเขียนก็จะเขียนเป็นลบเท่าไหร่ลบ0เพราะมันไม่มีถูกปะเราก็ต้องลบ0แต่5ลบ0มันก็คือเลข 5 นั่นเอง มาดูในส่วนของตัวส่วนกันบ้าง ตัวส่วนเนี่ยไปดูว่าซ้ำกี่ตัวซ้ำ1ตัวก็ใส่เลข 9 ใส่แค่ตัวเดียวพอ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันซ้ำแค่ตัวเดียว แล้วมันไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำด้วย ฉะนั้นใส่เลข 9 แค่ตัวเดียวเพียงพอแล้ว ได้เป็น5ส่วน9เราสามารถตอบได้แบบนี้เลย ข้อถัดมานะครับ 0.48 ซ้ำ4ซ้ำ8ตรงนี้ถ้าเราจะอ่านก็คือ 0.48 48 48 48 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ขั้นตอนแรกให้เราดูตัวเลขหลังจุดทศนิยมว่ามีกี่ตัว มี 2 ตัวก็คือ 48 เขียนใส่ไปให้หมดเลยแบบนี้ ลบตัวที่ไม่ซ้ำตัวที่ไม่ซ้ำมีไหม ไม่มีก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ มาดูในส่วนของตัวส่วนกันบ้าง ตัวส่วน 4 ซ้ำ1ตัว เอา 9 ไปเขียน 1 ตัว 8 ซ้ำ1ตัว เอา 9 ไปเขียนเพิ่มอีก 1 ตัว สรุปว่าเราต้องเขียน 9 กี่ตัว 2 ตัว เพราะว่าอะไร มันมีซ้ำ2ตัวนั่นเอง เราจะได้เป็น 48 ส่วนด้วย 99 เราสามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ โดยใช้สูตรคูณแม่ 3 อีกเหมือนเดิม 3 3 9 3 3 9 มาดูข้างบน 3 1 3 ทด 1 ลงไป 3 6 18 นะครับ ได้ 6 ตรงนี้ออกมา เรียบร้อยแล้วนะ ข้อถัดมา 1.72 37 32 บางคนเจอข้อนี้ตกใจขนหัวลุกเลย เพราะว่าอะไร มันมีเลขหนึ่งอะครู เราไม่คุ้นเคยเลย นักเรียนไม่ต้องตกใจ นักเรียนไม่ต้องตกใจเลย เพราะว่าตรงนี้ทำง่ายมาก เลขหนึ่งใช่ไหมนักเรียนเอามาเขียนแบบนี้เลย ฟุบข้างหน้าแบบนี้ นี่ แล้วก็เขียนขีดเอาไว้ให้มันอยู่ในรูปของจำนวนคะแค่นี้เอง ที่เหลือหน้าที่เราคือทำเหมือนเดิมก็คือ คิดในส่วนของทศนิยมซ้ำตรงนี้ ให้กลายเป็นเศษส่วน นี่ทำเหมือนเดิมเลยนะครับทำเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรแตกต่าง โอเค มาดูว่าหลังจุดทศนิยมมีตัวเลขกี่ตัว มีอยู่ 2 ตัวใช่ไหม72 เอา 72 มาเขียน มีตัวไม่ซ้ำไหม ไม่มีก็ไม่ต้องเขียนก็ได้ ซ้ำ7 1 ตัว เขียน 9 1 ตัว ซ้ำ2 1 ตัว เขียน 9 อีก 1 ตัวได้เป็น 99 เราจะได้เป็นจำนวนคะก็คือ 1 เศษ 72 ส่วนด้วย 99 เจ้าตัวเศษส่วนเนี่ยสามารถที่จะตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ นี่นะ เราใช้สูตรคูณแม่ 9 ตัดได้เป็น 1 เศษ 8 ส่วนด้วย 11 โอเค ครูไปต่อเลยนะ ถัดมา 7.007 มันซ้ำ 0 กับซ้ำ 7 ใช่ไหม อันนี้คือคำถามที่ครูจะถามเลยนะ คำตอบก็คือว่าไม่ใช่ หลายคนมักจะพลาดตรงนี้ บอกว่ามันซ้ำ0ครับครู มันซ้ำ7ครับครู แต่จริงๆไม่ใช่ สิ่งที่มันซ้ำคือ 007 007 007 เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าอะไร การที่เราเขียนนะครับ จุดอยู่ข้างบนสองข้างตรงนี้ แล้วมีตัวเลขตรงกลางเนี่ย มันเหมารวมว่ามันซ้ำตัวเลขตรงกลางด้วยนะ โอเค มา เราทำเหมือนเดิมเลย เอา 7 มาเขียนแปะเอาไว้ก่อนนะ เขียนไว้เหมือนเดิม ถัดมาเขียนเศษส่วนเอาไว้ข้างหลัง เศษส่วนตรงนี้เราจะใช้ตัวข้างหลังตรงนี้ นี่มาใช้หา โอเคป่ะ นี่ อ่ะ มาเริ่มต้นกัน นักเรียนครับ ตัวเลขทั้งหมดมีอะไรบ้าง ก็มี 007 ใช่ไหมเอามาเขียน 007 007 เนี่ย เวลาเขียนก็คือเป็นเลข 7 เฉยๆ แบบนี้ เสร็จแล้วนะ ในส่วนของตัวอะไร ตัวเศษ หลายคนบอกว่าไม่ลบอะไรหรอครู ไม่ลบนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ไม่ซ้ำ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะ หลายคนบอกว่านี่ไงครับ ตัวนี้ไม่ซ้ำ เหมือนที่ครูอธิบายตะกี้นี้เลยว่ามันซ้ำนะ มันซ้ำ007 ฉะนั้นเราไม่ต้องลบตัวที่มันไม่ซ้ำ ถ้าอยากจะลบนะ อยากจะลบจริงๆ ก็ลบ0ไปนะครับ มาดูในส่วนของตัวส่วนกันบ้าง มันซ้ำอะไร ซ้ำ0ตัวนี้ใส่ 9 ไป 1 ตัว ใช่ไหมซ้ำ0ตัวนี้ใส่ 9 เพิ่มไปอีก 1 ตัว ซ้ำ7ตัวนี้ใส่ 9 เพิ่มไปอีก 1 ตัว เราจะได้เป็น 999คำตอบที่ออกมาก็คือ7เศษ7ส่วนด้วย 999 นั่นเอง ถ้าเราเข้าใจหลักการไม่ว่าโจทย์จะยากแค่ไหนเราก็สามารถที่จะทำได้ ตัวนี้นะครับ 1.545 ตรงนี้มันซ้ำอะไร ซ้ำ4กับซ้ำเลข 5 ตัวที่ไม่ซ้ำมีเลขอะไร ตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข 5 ตัวข้างหน้าตรงนี้นะ โอเค เราทำเหมือนเดิม ตรงนี้มี 1 แปะอยู่ข้างหน้า เราก็เอา 1 มาแปะไว้ข้างหน้าแบบนี้เหมือนเดิม ข้างหลังก็จะเป็นในส่วนของเศษส่วนใช่ไหมซึ่งเราใช้ตรงนี้มาคิดคำนวณ นี่ ขั้นตอนแรกตัวเลขมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด มี 5 4 5 นักเรียนเอา 5 4 5 ใส่ไปเลย ลบตัวที่ไม่ซ้ำ ตัวที่ไม่ซ้ำคือเลข 5 ตัวนี้นะ นี่เขียนไปเลย ส่วนด้วย ถ้าซ้ำใส่เลข 9 ซ้ำกี่ตัว 1 2 เราก็ใส่เลข 9 2 ตัว 1 2 ไม่ซ้ำใส่เลข 0 มีเลข 5 ใส่ไปเลย 0 เราจะได้ตัวส่วนเป็น 990 โอเค เราจัดการลบข้างบนไม่ยากเลยนะ ได้เป็น 540 ถูกปะส่วนด้วย 990 เราตัดทอนได้ใช่ไหมเราตัดทอนได้โดยใช้สูตรคูณแม่ 9 ได้เป็น 6 ส่วนด้วย 11 คำตอบที่ออกมาก็คือ 1 เศษ 6 ส่วนด้วย 11 เรียบร้อยง่ายมากๆ ถัดมาโอ้โหหลายคนเห็นแล้วแบบว่าตัวเลขยาวบืดเลยมันคงจะต้องยากแน่ๆเลยไม่ยากไม่ยากมาเริ่มต้นดูกัน 16 มาแปะเอาไว้แบบนี้ มาดูตัวเลขทางด้านหลังบ้างเพราะตัวนี้เราจะใช้เปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนโอเคป่ะมีตัวเลขกี่ตัวเขียนไปให้หมดมี 1 มี 7 มี 6 มี 1 มี 4 มี 1 มี 7 มี 6 มี 1 มี 4 เขียนไปแบบนี้เลยนี่ลบด้วยตัวเลขที่ไม่ซ้ำตัวเลขที่ไม่ซ้ำก็มี 1 กับมี 7 ใช่ไหมเขียนไปเลยเป็น 17 ตรงนี้มาดูในส่วนของตัวส่วนกันบ้างถ้าซ้ำใส่ 9 ซ้ำกี่ตัว 1 2 3 ใส่ 9 1 2 3 ไม่ซ้ำใส่ 0 ไม่ซ้ำกี่ตัว 1 2 ใส่ 0 ไป 2 ตัวโอ้โหตัวเลขเยอะมากเลยนะครับเป็น 99,900 เลยเยอะจริงๆนะครับโอเคที่เหลือไม่มีอะไรยากเพราะเราคิดเลขธรรมดาธรรมดาลบ 17 ไปได้เป็น 17,597 ส่วนด้วย 99,900 นะได้แบบนี้ออกมาโอเคพอเสร็จแล้วตรงนี้คือคำตอบทั้งหมดเลยก็คือ 16 เศษ 17,597 ส่วนด้วย 9,900 นะครับ เรียบร้อย เห็นไหมนักเรียน ถ้าเราเข้าใจหลักการในการทำเนี่ย โจทย์จะออกมาในรูปแบบไหนเราสามารถทำได้หมด ถ้านักเรียนชอบคลิปดีๆแบบนี้ นักเรียนสามารถเข้าไปติดตามได้ในช่อง YouTube ของครูฮีม ในช่องของครูฮีมเนี่ยมีคลิปให้ความรู้ในเรื่องของเลขเนี่ยมากกว่า 4,000 คลิป นักเรียนสามารถเลือกเข้าไปดูได้เลย สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ